Dude Wipes แบรนด์ทิชชู่เปียกสำหรับผู้ชาย ที่เริ่มก่อตั้งจากกลุ่มผู้ชาย สาม คน ชอนที่ปัจจุบันเป็น ซี อี โอ เจฟที่เป็น ซี เอฟ โอ และไลอันดูแลเรื่องการตลาดและแบรนด์ ซึ่งพวกเขาอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ในชิคาโกด้วยกัน จุดเริ่มต้นคือพวกเขาเริ่มใช้ทิชชู่เปียกสำหรับเด็ก เพราะว่าใช้ดีกว่ากระดาษชำระ และรู้สึกสะอาดกว่าทำให้พวกเขาติดใจในการใช้ทิชชู่เปียก และนั่นทำให้พวกเขาเกิดคำถามว่าทำไมไม่มีผลิตภัณฑ์แบบนี้สำหรับผู้ชายเลยทำให้พวกเขาเกิดไอเดียในการสร้างแบรนด์ Dude Wipes ขึ้นมาในปี สองพันสิบเอ็ด โดยจุดเด่นของแบรนด์คือการทำออกมาเพื่อผู้ชาย ย่อยสลายได้มีหลายขนาด เป็นซองเดี่ยวๆสำหรับพกพาก็มี ไม่ใส่น้ำหอม และมีส่วนผสมของวิตามิน อี และว่านหางจระเข้ โดยพวกเขาก็เริ่มหาผู้ผลิตโดยค้นคว้าว่าแบรนด์อื่นๆ ผลิตที่ไหน ซึ่งพวกเขาก็ได้รวมเงินออมกัน สามหมื่น ดอลลาร์ และใช้ไป สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เหลือเพียงแค่ ห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งทำให้พวกเขาไม่มีเงินพอที่จะทำการตลาด แต่พวกเขามีสินค้า โดยพวกเขาเริ่มแจกสินค้าฟรีให้ทุกคนที่ยินดีรับในเทศกาลดนตรีและในมหาวิทยาลัย ซึ่งนั่นเป็นกลยุทธ์ที่เขาใช้มาเรื่อยๆ และสามารถทำรายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ในปีแรก โดยส่วนใหญ่สินค้าที่ขายได้จะมาจาก Amazon ที่มีลูกค้ามาซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแบรนด์ของพวกเขาจะมีการทำตลาดที่สนุก ตลกให้คนเข้าถึงง่าย และต่อมาในปี สองพันสิบห้า พวกเขาได้เข้าร่วมรายการ Shark Tank ที่เสนอเงินลงทุน สามแสน ดอลลาร์แลกกับหุ้น สิบเปอร์เซ็นต์ และก็ได้ดีลจาก Shark มากับเงินลงทุน สามแสน ดอลลาร์แลกกับหุ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหลังจากรายการออกอากาศมียอดขายพุ่งถึง สามจุดสอง ล้านดอลลาร์ และได้ขยายไปขายในห้างร้านใหญ่อย่าง Walmart Target เป็นต้น จนมาในปี สองพันยี่สิบ มีปัญหาขาดแคลนกระดาษชำระ ทำให้ทั่วประเทศได้รับผลกระทบจากการระบาดโควิด ทำให้ Dude Wipes กลายเป็นสินค้าจำเป็นที่ต้องมี และจากเหตุการณ์นี้ทำให้มียอดขายทำลายสถิติ ต่อมาในปี สองพันยี่สิบสาม เขามีรายได้เกิน สามร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ และในปี สองพันยี่สิบสี่ สินค้าของพวกเขาจำหน่ายในร้านค้าปลีกมากกว่า สี่หมื่น แห่งทั่วสหรัฐอเมริกา และแบรนด์ยังมีการบริจาคเงินและสินค้ากว่า สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ให้กับ Cone and Colitis Foundation อีกด้วย